ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อมดดำเล่าที่มาเลขเด็ด หลังเฮกันทั้งบาง พ้อยท์ซันร้อนเป็นไฟ ขณะที่มดดำเล่าที่มาเลขเด็ดงวดนี้น็อตอยู่ในเหตุการณ์ เป็นเรื่องแปลกที่สุดทำคชาภาทำไลฟ์สดได้เงินมาก้อนหนึ่งตอนนั้น เลยไปหล่อเป็นปู่อือลือ ไปทริปนี้ย้ายสามรอบ เขาไม่อยู่ มีเหตุการณ์บอกว่าเขาไม่อยู่พยายามยกโยกเท่าไหร่ยกไม่ขึ้น ทุกคนมือพองหมดเลย โดยน็อตกล่าวเช่นกันว่าสามรอบไม่ใช่บริเวณเดียวกันนะ จากอำเภอนี้ย้ายไปอีกอำเภอ จากหนองคายไม่อยากอยู่ อยากไปอยู่บึงกาฬ มดดำยังเล่าว่าจำยูลูกชิ้นปลาได้ไหม ส่งข้อความมา หนูฝันมีงูมากัดพี่แล้วให้พี่ไปหาศาลเล็กๆตรงนั้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ผ่านมา ฉันก็ขับรถไปตามหาศาลเล็กๆถามใช่ไหมใช่ไหมจนเหนื่อยแล้ว เอาปู่อือลือยัดในเจดีย์ไม่ไว้ไหนแล้ว ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยหาใหม่ ในใจตัวเองอยากจะหาศาลปู่อือลือ ได้ยินมาศาลแรกจริงๆด้วยการที่เขาไปเข้าฝันแต่ละคน พูดชื่อไปยูลูกชิ้นปลาและไปเข้าฝันสสคนหนึ่งให้มาบอกฉัน แปลกไหมที่รถย้ายทะเบียน สองศูนย์สองศูนย์ ฉันเลยจุดธูปว่าถ้าจะให้เชื่อว่าเราวางถูกต้องหมดแล้วก็ขอให้ออก แล้วรถกระบะอีกคันที่ไปส่งตามหมู่บ้านก็เลขทะเบียน สองหนึ่งศูนย์สอง รถอีกคันที่ซันประชากรนั่งก็ สองศูนย์สองศูนย์ พ้อยชลวิทย์กับซันบอกมือพอง ฉันก็บอกพวกมึงคิดกันอีกละ มันก็บอกผมมือพอง ตอนยกกับผู้ชาย ห้าถึงหก คน ยกไม่ขึ้น ตอนย้ายไปเจดี แล้วพอตอนยกได้สามคนยกขึ้น ถ้าท่านอยากไปไม่ต้องมากคนก็ไปแล้ว มดดำบอกว่าฉันก็ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าไง ศาลไม่มีอะไรเลย เป็นศาลเก่าๆ ตอนแรกฉันจะไม่ไปด้วย อยู่บึงโขงหลงบึงกาฬ นอกโปรแกรมกำลังจะกลับแล้วนะ น็อตกับทีมแฉกลับมากรุงเทพแล้ว เขาก็มาบอกบึงโขงหลง เมื่อก่อนคนหาปลาจะมาไหว้ที่นี่ ทั้งศาลมีสังกะสีแค่นี้ ขอแสดงความยินดีคนที่ถูกมีโอกาสไปบึงกาฬ เดี๋ยวจะมาเล่าใครฝันฝันว่าอะไร เอาจริงๆเป็นเรื่องที่แปลกไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ลองขอเงินแล้วไปหาเอง ไปหาที่ศาลเก่านะ ทำให้รู้ว่าเขาไม่มีอะไรเลย มุงสังกะสี ด้านน็อตก็กล่าวว่า สี่วันที่เดินทางไป เห็นด้วยตาตัวเอง มีปาฏิหาริย์ทุกวันให้เห็นสัมผัสได้ ง่ายๆเลยพระอาทิตย์ทรงกลดตลอดพิธี ทุกครั้งที่เอาท่านไปตั้ง ทรงกลดเป็นหลายชั่วโมง เที่ยงยันบ่ายสองไปจนเลิกพิธี โดยมดดำยังได้โพสต์ภาพและคลิปดังกล่าวพร้อมเผยด้วยว่าเลขศูนย์สองคือเรื่องเราหล่อปู่อือลือกับบุคคลคนหนึ่งเอาเงินขายน้ำหอมไปสร้างไว้นานแล้ว หล่อตามที่เราเคยเห็นในฝัน หล่อไว้สององค์ เราอยากจะหาที่วางที่ถูกต้อง และที่มีของจริง เลยขอ เขาบอกถ้าเราวางถูกที่แล้วขอให้เลขที่ยกท่านมาออก เรื่องที่มีอยู่ว่าปู่อือลือที่สร้างทั้งสององค์ ได้นำมาถวายที่การนคราช แต่ตอนให้ซันและพ้อยเข้าไปในเจดีย์ก็ร้อนเป็นไฟ เหมือนอยู่ไม่ได้ แต่ตอนนั้นมาตามหาศาลเก่าแก่ตามที่มีคนฝันว่าให้มาตรงนี้ จนมดดำมาที่บ้านโศกโพก็คิดว่าต้องมาอยู่ที่นี่ จึงนำมาไว้ทั้งสององค์ แต่ตอนจะกลับมดดำรู้สึกว่าอีกองค์หนึ่งเดี๋ยวจะต้องมีคนมารับ พอวันรุ่งขึ้นก็มีชาวบ้านขอกับทีมงานว่าขอปู่อือลือสององค์ไปไว้ที่บ้านโศกห้องและบ้านโศกกาบ คุณมดดำเลยนึกขึ้นได้ว่าตอนเสร็จพิธีบวงสรวงการนานคราชได้มีคนให้ปู่อือลือสององค์เล็กกับคุณมดดำเลยสั่งให้ทีมงานจัดการนำไปไว้ทั้งสองที่แบบพอดี ขนาดขององค์ท่านเชื่อหรือไม่ว่าท่านเลือกเองทั้งสามที่ส่วนอีกองค์เล็กคนที่เขามาบวงสรวงที่กาญนานครให้มา ถ้าใครได้มีโอกาสไปถ้ำนาคาแวะไปทำกับท่านนะ ท่านอยู่ที่นั่นศาลปู่อือลือบ้านโศกโพอยู่ในป่าท้ายหมู่บ้านโศกโพ ศาลปู่อือลือที่เกิดขึ้นพร้อมกับการตั้งซุ้มเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้เฒ่าผู้แก่และชาวบ้านที่ออกหาปลาจำประจำศาลเล่าว่าเมื่อก่อนเป็นศาลเล็กสร้างจากการร่วมแรงจากชาวบ้าน และก็ร่วมกันสร้างใหม่ตามกำลังทรัพย์ของคนในชุมชน และยังคงให้อยู่ในป่าเช่นเดิม คุณมดดำได้นำปู่อือลือที่มดดำได้สร้างเองมาไว้ที่นี่ และบอกว่าท่านเลือกที่นี่ และอยากให้ทุกคนรู้ว่าท่านอยู่ที่นี่ ยังไงก็เรื่องแบบนี้นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ยังไงทางมาดามเม้าท์เนี่ยก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับคนที่มีโชคมีลาภด้านนี้ ที่คุณมดดำเนี่ยได้บอกเลขเด็ดศูนย์สองออกไปค่ะ ยังไงทางมาดามเม้าท์นะคะ ก็จะติดตามข่าวสารมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอย่างแน่นอนค่ะ